สวัสดีครับผม คอนเทนต์ดีๆ อัปเดตสม่ำเสมอครบทุกอาชีพ ดูได้ที่ช่อง DargyRagnarok ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ในช่วงเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ทุกคนจนเท่าเทียม แต่ถ้า late game มีเงินเหลือเฟือเหลือใช้ Blacksmith เป็นตัว late game มหาโหด The Best of Tank Damage ที่ Blacksmith เก่งมหาโหด เพราะทุกสกิลใช้งานได้จริงไม่มีไร้ค่า โดยแบ่งสกิลเป็น สาม กลุ่ม Offense Passive และ Buff ที่สำคัญทุกสกิลอัพได้เต็ม แนะนำว่าห้ามเล่น Blacksmith ในช่วงเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ ไปเล่นตัวอื่น หาเงิน อาวุธ ชุดเกราะ และไอเทมทำ quest สกิลของ Blacksmith ให้พร้อมก่อน แล้วค่อยกลับมาบรรเลงความโหดให้บรรลัยกันไปข้างหนึ่ง Offense มี สาม สกิล หนึ่ง สกิล Mammonite ของพ่อค้า แรง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินฟาดได้รัวๆ เท่ากับความเร็วโจมตีไม่เกรงใจใคร ถ้าไม่กลัวกระเป๋าฉีกก็ใช้เงินครั้งละ หนึ่งพัน เซนนี เหมาะกับการใช้ล่าบอส พี วี พี หรือ Guild War เท่านั้น แต่ถ้าไปใช้เก็บเลเวลกระเป๋าแฟบแน่นอน สกิลอื่นอาจจะแรงเท่ากัน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น สกิล Knight ของเพียสหอกที่แทงขนาดใหญ่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความเร็วโจมตีมันต่างกันเยอะ เพราะ Blacksmith มีสกิล Adrenaline Rush เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับขวานและกระบอง damage Blacksmith ชนะหลายคน ถ้าเทียบกับ Hunter สกิล Double Staff แรง สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เบากว่าสกิล Mammonite ก็จริง แต่ Hunter แรงเร็วกว่า เพราะใส่การ์ดในธนู และได้ธาตุจากลูกธนู แต่ไม่สามารถยืนแท้งได้ ตัวบางตุยง่าย ต่างจาก Blacksmith แท้งตัวหนาๆ พอกับ Knight เสียเปรียบตรงที่ เอช พี น้อยกว่า Knight เท่านั้น สอง สกิล Quest Cart Revolution เป็นสกิลเก็บเลเวลที่ดีที่สุดของ Blacksmith ถ้าทำน้ำหนักรถเข็นให้เต็ม แปดพัน จะใช้รถเข็นฟาดเป็นกลุ่มแรง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะมองว่าเบา แต่สกิลฟาดรัวได้เท่ากับความเร็วโจมตีที่มี ไม่มีเวลาไล่ด้วย ใช้รถเข็นฟาดยับยับเลย การ์ดและธาตุมีผลเพิ่มความแรงทั้งสกิล Mammonite และ Cart Revolution สาม Stun เป็นสถานะผิดปกติดีที่สุดในเกม ไม่มีไอเทมกดใช้แก้ไขได้ มีเพียงค่า stat วิทหนึ่งร้อย ถึงจะกัน stun ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Blacksmith มีสกิล Hammer Fall ทุบ stun รัวๆ เท่ากับความเร็วโจมตี เป็นกลุ่ม ห้าคูณห้า ช่อง มีโอกาส stun สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้โคตรจะดี ใช้ได้จริงทุกสถานการณ์ แต่สกิลไม่สร้าง damage ถ้าสร้าง damage ก็โกงเกินไปแล้ว Class สี่ มี สาม สกิล หนึ่ง สกิล Weaponry Research Level สิบ ได้ Attack บวก ยี่สิบ Hit บวก ยี่สิบ สำคัญที่ Hit เหมือนได้ค่า Dex มาฟรี ยี่สิบ หน่วย จึงนิยมอัพค่า Dex รวมแค่ สามสิบ สี่สิบ หน่วยเท่านั้น ประหยัด stat point เอาไปอัพ stat สอง สกิล Skin Tempering Level ห้า ได้ Defense บวก ห้า และไฟ Defense บวก ยี่สิบ มันเจ๋งมากตรงค่า Defense บวก ห้า หน่วย Knight อิจฉากันตาร้อนเลย สาม สกิล Hitch Riding Level หนึ่ง เป็นทางผ่านของสกิล Weapon Research ได้ Strength บวก หนึ่ง Attack อีก สี่ และเพิ่มระยะเวลาสกิล buff สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดสกิลทางผ่านยังเจ๋งสุดๆ buff มี ห้า สกิล สกิล quest Crazy Upper Row R เพิ่ม Strength บวก สี่ และ Attack บวก สามสิบ แต่บางเซิร์ฟเวอร์อาจไม่ได้ค่า Attack หรืออาจได้น้อยกว่า สอง Adrenaline Rush เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับขวานและกระบอง สาม Weapon Perfection โจมตีทุกขนาดแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ Overthrust เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า Maximize Power damage ไม่แกว่งเป็นค่าสูงสุดเสมอ แต่ไม่ได้ทะลุพลังป้องกันของเป้าหมาย อย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดกัน
ขอบคุณนะครับ ที่ดูกันจนจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับผม